ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับท่านเช่นเคย นำสาระดีๆ นำสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ในการที่จะ นำไปประพฤติปฏิบัติมาฝากท่านทั้งหลาย ในชีวิตของพวกเราเนี่ย บางทีก็ ต้องรู้จัก ในการทำบุญทำกุศล สวดมนต์เป็นนิจ ทำจิตให้สะอาด นี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ เป็นเรื่องที่ไม่ยากจนเกินไป ในแต่ละวันเนี่ย ให้เราคิดแต่เรื่องที่มันเป็นบุญเป็นกุศล อะไรที่เป็นบุญเนี่ยล่ะ บุญก็คือความเอิบอิ่มความปลาบปลื้มปีติ บุญเกิดจากทานศีลภาวนา กุศลก็คือความเฉลียวฉลาดความดี ให้รู้จักในการทำบุญทำกุศลในแต่ละวัน สวดมนต์เป็นนิจ การทำวัดการไหว้พระการสวดมนต์ บางทีเล็กๆน้อยๆเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยให้เรารู้จัก ในการสวดมนต์ ก่อนที่จะหลับก่อนที่จะนอนเนี่ยก็ไหว้พระสวดมนต์ บทสั้นๆอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ หรือจะสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็ได้เนี่ยก่อนหลับก่อนนอน ถ้าเราปฏิบัติเป็นนิจเป็นประจำเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะมีความสุขญาติโยมนอนหลับ บางทีหลับแล้วก็ไม่ฝันร้าย นะฝันแต่เรื่องที่ดีๆเนี่ยอันนี้ ถ้าเราสวดมนต์เป็นนิจ หรือว่าตื่นเช้ามา ก่อนที่จะไปทำการทำงานอย่างอื่น เนี่ยก็ไหว้พระเนี่ยสวดมนต์บทสั้นๆไม่ได้บทอะไรก็เอาท่องพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ อันนี้ก็เป็นอุบายวิธี ในการที่จะบริหารจิต ทำดวงจิตดวงใจของเราให้มันดีงามการสวดมนต์เป็นนิจ ทำให้จิตของเราบริสุทธิ์สะอาดได้เนี่ย การทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเนี่ย พระสงฆ์ท่านท่านจึงทำเป็นประจำ ทำวัดเช้าทำวัดเย็น บางแห่งก็ทำวัดกันตีสามตีสี่ก็มี บางแห่งก็ทำวัดกันสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นก็แล้วแต่ ความเหมาะความควรของสถานที่นั้นๆว่าเหมาะควรอย่างไร บางแห่งก็เหมาะควร ในเวลาหนึ่งไม่เหมาะควรในเวลาหนึ่ง แต่ว่าความเหมาะความควรเนี่ยแหละถ้าเรารู้จักในการ ได้ดำเนินชีวิตอย่างนี้เป็นประจำเนี่ยสวดมนต์เป็นนิจ จิตบริสุทธิ์สะอาดอย่างเงี้ย สบายจิตสบายใจ จิตใจเราบริสุทธิ์จิตใจเราสะอาด จิตใจเรามันเป็นบุญเป็นกุศลร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เอาพระพุทธคุณเนี่ยละมาคุ้มครองปกปักรักษา พุทโธอยู่หลังอรหังอยู่หน้าสุขโตอยู่ขวาภควาอยู่ซ้ายเนี่ยพระบริสุทธิ์ที่คุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อัญเชิญมาปกป้องรักษาในแต่ละวันแต่ละวันถ้าเรารู้จักในการคิดแต่เรื่องที่มันดีๆงามๆอย่างนี้ชีวิตของเราก็อยู่เย็นเป็นสุขได้เพราะฉะนั้นก็ลองนำไปประพฤติปฏิบัติก็แล้วกันสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทอญขอเจริญพร